เหลืองอลามเต็มภูเขาอะสาวปากกยอที่เรากำลังตามหาอยู่น้องม่อนจะไปเดินห้างหรือเปล่าเนี่ยน่าค้นหามากเลยครับอุโมงค์ซุ้มดอกบัวตองเดินขึ้นมาตรงจุดชมวิวที่เป็นด้านบน360องศาแล้วครับก็ ถูกใจมากเลย สวัสดียามเช้าครับ ผมกำลังนั่งฟังเสียงชะนีร้องนะครับ อ้าวใครกวนวะนั่นน่ะ เสียงคนกวนมาพร้อมกับเสียงชะนีครับ ชะนีนี่ร้องทุกด้านนะครับหน้าหลังหมดเลย นี่คือสภาพที่เรานอนอยู่นะครับเมื่อคืนนี้ รถผมนี่เปียกเลยนะครับแล้วเมื่อคืนเราก็นอนประมาณ 1:30 นะครับดู รถผมเป็นที่เก็บถ้วยเก็บชามนะครับด้านบนเห็นไหม ฮะ <laughs> คือกลัวพนักงานเก็บกวาดมาช่วงกลางคืนแล้วก็ไม่ได้นอนครับมันจะส่งเสียง ต่างนี่ ดูดีมากนะครับแต่เมื่อเช้าก็ชะนีร้องดังมากครับโซนเนี้ยนะครับแต่ว่าตอนนี้คือ เริ่ม 6:30 ครับนะ ใกล้ขันแทนแล้ว แต่ว่าให้ทุกคนได้ฟังเสียงไปสักนิดนึงครับช่วงเมื่อกี้นี้นะแต่ว่าไม่แน่ใจได้ยินหรือเปล่าแต่น่าจะได้ยินอยู่แหละเพราะที่นี่เงียบนะครับ ข้างหน้าก็มีหลายตัว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะตื่นนะครับ ดื่มกาแฟนิดหน่อยนะครับเพื่อให้ร่างกายเฟรชนะครับแล้วก็ เก็บข้าวของ ไปดูทุ่งบัวตองกันซึ่งเมื่อคืนนี้ ที่พักเต็มแล้วก็ มันแทบจะไม่มีช่องว่างให้เราเข้าไปเสียบนะครับเสียบไปก็ได้อยู่แต่ว่าก็จะแออัดไปด้วยผู้คนนะครับแล้วเราก็ขนของไกด์นะครับ ต้องขอบคุณพี่น้องชาวปกยอที่บ้านสามหลังนะครับผมเคยมาแล้วนะแต่ว่าไม่ได้เข้ามานะครับเพียงแต่ว่าได้ผ่านวันนี้แล้วนักท่องเที่ยวหลายคนที่ไม่มีที่พักก็ผ่านตรงนี้ ต่างเห็นที่พักว่างก็ขออนุญาตคนที่นี่กลางครับเขาก็ยินดีครับเพราะเขาเข้าใจครับว่า ช่วงที่ เรามาเนี่ยก็คือเป็นเทศกาลท่องเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของทุ่งบัวตองกันดีกว่า พี่ธรรมครับเดินทางโดยปลอดภัยและเจอกันในเมืองนะครับ
ครับผมครับครับ
พี่บุญธรรมนี่เป็นพี่ชายที่น่ารักมากเลยเพราะว่าพี่บุญธรรมเขากลัวพวกเรามาไม่ถูกไงมาส่งเสร็จกลับเลย นะ พี่บุญธรรมมีภารกิจในวันนี้นะครับก็ไว้เดี๋ยววันหน้าพี่บุญธรรมมีเวลาเต็มๆก็จะมาใหม่นะครับอันนี้คือผมก็บอกพี่บุญธรรมพี่บุญธรรมมีธุระก็ยังมาเลยนะเมื่อคืนคุยกันว่าจะเอานางเอกอะ
เมียดายังมาอยู่ครับ
เมียดามาอยู่นั่งหน้านี่พี่บุญธรรมเลือกเอาคนไหนเอาว่ามาเอานั่งหน้าเนี่ยนั่งหน้าตรงถังน้ำมันพี่เอาคนไหน เงียบเลยว่าที่เมื่อคืนพูดเป็นเสียงดีเลย ไปเลยครับเอ้าคนแรกนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมวิวกันกับสาวๆนะครับ โอเคพี่ทำไปแล้ว แล้วยุทธนี่มอเตอร์ไซค์ยางรั่วนี่ทำไงเนี่ยพี่ไม่ให้ขึ้นรถพี่นะ รถพี่สาวๆเต็มรถอ่ะ
เดินหลังก็ได้ครับ
เดิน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 นะอ่ะโอเค ก็เดี๋ยว เชฟแม็กก็ต้องไปส่งน้องยุทธด้วยนะ
ครับผม
แล้วก็มอเตอร์ไซค์จอดอยู่ที่หนองเขียวนะครับก็ตอนแรกจะนอนที่นั่นไงแล้วคันนี้คือประมาณว่าเขาคงอยากให้เรานอนเลย <laughs> เอารถอยากรถยุทธรั่วก่อนเลยนะครับก็ไม่เป็นไร ตามนั้นเลยครับนี่ นะเดี๋ยวยุทธก็จะไปกับเชฟแม็กครับแม่สนใจเอาสาวๆสอนไปสักคนไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับนะถ้าสนใจก็บอกนะครับ <laughs> ตัวใครตัวมัน <laughs> ทีมงานเมียด่ายังมาอยู่ <laughs> พวกเราโอเคเดี๋ยวเราจะไปทุ่งบัวตองกันแล้วนะครับนะน้องๆแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่
ครับ
<laughs> เพิ่งจะตื่นหรือว่ายังไม่ได้นอนบอกมาก่อน
เพิ่งตื่นนะครับ
นอนไหนครับเมื่อคืนนอนตามแถวข้างทางแบบพบผมไหม
อ๋อครับ
อ๋อที่ว่าเสียงดังเสียงดังตรงนู้นนะ
อ๋อไม่ใช่ครับ
<laughs> อ๋อนอนเงียบกริบเลยนะ
เดี๋ยวคืออย่าลงนะครับเดี๋ยวเมียด่า เมียก็
<laughs>
ติดตามอยู่เหมือนกันนะพี่
ไม่ได้ไม่ทันแล้วครับต้องลงแล้วครับ
อ๋อครับ
อันนี้บ้านอยู่ไหนครับเนี่ย
พยอยนะครับ
ฮะ
ไปทางนี้ครับพยอยครับ
พยอยโอ้ผมไม่เคยไปเลยอะ สนใจ
ก็ลองไปดูครับ
โอเคเดี๋ยวจะไปตามหานะ <laughs> ทีมงานเมียด่ายังมาอยู่พวกเราครับทีมงานเดียวกัน
ครับผม ทีมงานนี้
<laughs> นางเอกสวยไหมดูก่อนดูก่อนให้ดูก่อนให้ดูนางเอกก่อน คิดถึงใครคิดถึงใคร เดี๋ยวเมียด่านะตัวใครตัวมันนะ พูดเล่นครับ <laughs> เมียด่านะเดี๋ยวไม่ให้เมียเห็นนางเอกครับเดี๋ยวเมียด่าไม่เจอครับ
พอแล้วพี่พอแล้ว
ครับขอบคุณครับ แซวเล่นนะครับหยอกๆนะครับ ภรรยาของน้องเขาก็ไม่เป็นไรนะจะว่ากันนะพอดีเขามาขอถ่ายรูปผมคนเดียว <laughs> แค่นั้นเอง <laughs> โชคดีครับเดินทางปลอดภัยครับ ทุกคนครับมาดูบรรยากาศยามเช้าครับแสงสีทองมาพร้อมกับ ทุ่งบัวตองครับโอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องเป็นอย่างยิ่งเลยคือถ้าเป็นช่วงกลางวันโซนพวกนี้คือเขาจะอนุญาตให้จอดรถได้นะครับ มันจะมีจุดที่เราต้องขึ้นไปถ่ายภาพนะครับแล้วก็จุดที่เมื่อคืนเราวนมาดูแล้วนะครับนี่สวยมากดูทุกคนเหลืองอลามเต็มภูเขาอะ มีแต่พวกเราเท่านั้นครับ ที่อยู่ในรถอยู่คนอื่นเขาลงรถไปหมดแล้วครับนี่โอ้โหสุดจัดนะครับ เขาจะเขียนป้ายบอกว่าห้ามจอดรถแต่ว่าจะจอดได้ในโซนที่เขาให้จอดเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมวนหาที่จอดรถก่อนดีกว่า ไม่มีใครวนเลยวะเนี่ย โอ้ยไม่มีคนมีแต่คนว่า <laughs> จะไปวนข้างหน้าครับเพราะไม่งั้นแล้วเดี๋ยวไม่มีที่จอดครับเขาจอดอยู่ฝั่งเดียวนะครับแล้วนี่คนก็แต่งตัวสวยๆมาเพื่อถ่ายแสงยามเช้านอนที่นี่กันเต็มเลยนี่คือ step การเดินทางที่ผมอยากให้ทุกคนได้เห็นครับนะว่ามาเพื่อนี้ครับมาเพื่อแสงสีทองของพวกเรานะครับที่เราจะมาเจอนะครับนะเดี๋ยวหาที่จอดรถแล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะครับพาสาวๆไปถ่ายรูปก่อน สุดยอดมากเลยอ่ะนี่ โอ้โห โอเคเดี๋ยวจะอยู่บนรถก่อนนะครับ อ่ะได้ที่จอดแล้วดูข้างหน้าดูข้างหน้าเป็นที่เก็บวิวนู่นน้องม่อนพร้อมหรือยังจ๊ะ
พร้อมค่ะ
น้องสาว ดูน้องม่อนก่อนสวยขนาดไหน สวยมาก
ใส่ประชันกับสีบัวตองไง
ให้ตัดกันนะ
เอาให้เด่นไปเลย
ได้จ้ะเดี๋ยวไปรอดูน้องฟูอีกคนครับน้องฟูจะใส่ชุดอะไรครับเดี๋ยวต้องรอชมนะ ทุกคนครับมาดูบรรยากาศแสงสีเหลืองครับของพระอาทิตย์กับทุ่งบัวตองสีทองคำ พูดเซเวอร์เลยครับเต็มดอย แม่อุคอครับวันนี้ผมมาเป็นทริปแรกๆของช่วงเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมาครับดูดิคนก็ขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนเต็มเลยไม่รู้ว่าสวยหรือเปล่าครับแต่ว่าที่ไม่แพ้ทุ่งบัวตองต้องมาดูนี่เลยขออนุญาตเชิญเข้ากล้องหน่อยครับ น้องม่อน น้องฟูจ้ะสาวปากกยอที่เรากำลังตามหาอยู่ครับอูมูชูเปอร์
มูชอปเปอร์
อย่าเพิ่งอายนะเดี๋ยวงวดหน้าต้องได้มาใหม่เป็นไงหลังจากเมื่อคืนที่เรากำลังลุ้นว่าเราจะได้ที่นอนไหมแล้วก็เราจะเจอเรื่องราวอะไรรู้สึกว่าหายกังวลหรือยัง
หายแล้วค่ะ
หายไป
จะมากับพี่ไหมครับ
มาค่ะ
ถ้าไม่มากับพี่พี่ก็ไปกับน้องแล้วครับตามนั้นเลย แล้วเป็นไง
พี่ได้ทำให้เขาเข็ดใช่ไหมเนี่ย
พี่ทำให้คนดูลุ้นระทึกไปพร้อมกับพี่จ้ะรวมทั้งนางเอกด้วยจ้ะ อันนี้อยากจะไปถ่ายรูปที่ไหนมากเพราะว่ามองไปทางไหนก็สวยแสงเช้าๆนี่คือสวยมากเลยเนาะ
สวยมาก นี่ไงพี่เขาไม่เคยมาทุ่งบัวตองนี่ครั้งแรกเลยนะ
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกที่มาบัวตอง
ค่ะ
แล้วมันจะมีครั้งต่อไปเชื่อพี่เดี๋ยวพี่จะพามาเองจ้ะ อยู่ไปไม่เคยมาทุ่งบัวตองเลย
ไม่เคย
แล้วรู้สึกไงบ้างสัมภาษณ์ก่อนเห็นดอกสีเหลืองๆอะไรเงี้ยรู้สึกเต็มจริงไหมสวยจริงไหม
สวยไหม
สวยค่ะ
สวยตามที่เขาลงในรูปนะ
ค่ะ
แล้วอยากจะไปตรงนู้นหรือว่าตรงนี้อันนี้คือคนกำลังกลับมาเข้าทางเราเลย เขามาดูพระอาทิตย์ตกแต่เรามาดูพระอาทิตย์ขึ้นจ้ะ <laughs> เฮ้ยเขามาดูพระอาทิตย์ขึ้น
ไม่ได้นอนดึกใช่ไหมแสดงว่า
แล้วเราสวนทางกับเขาจ้ะเพราะเรามาดึกนะ ประมาณนั้นนะ งงแล้วครับยังค้างอยู่เลยเช้าเมื่อคืนนอนประมาณ 2:00ครับทุกคน <laughs> ชาวบ้านเขาก็ไม่ไล่พวกเรากลับเลยนะ <laughs>
ไม่ได้สวดมนต์ใช่ไหมตอนนอนเนี่ย
เอางี้จะไปตรงไหนก่อนเอาว่ามา
ว่าจะไป
จะขึ้นบนหรือว่าจะลงล่าง
นี่ไหมคะ หรือว่าจะลงล่าง
พี่ชอบขึ้นบนจ้ะ <laughs> โทษทีนะครับอ้าวหนุ่มๆไม่ยอมไปกันเนี่ยอยากดูสาวสวยแล้วไงสาวปากกยอสวยไหมที่เอามา
บนงั้นก็ไปบนค่ะ
ใช่ครับ
อยากมาเป็นพระเอกเลยไหม
ไม่เป็นไรครับ
เราต้องเข้าไปที่ไหนนู่นบ่อยๆที่ราชภัฏ <laughs> เราอยู่ในนั้น ไปน้องฟูไปเดี๋ยวให้น้องๆขึ้นไปถ่ายรูปครับผมก็จะเก็บวิวข้างบนข้างล่างเรื่อยๆจนกว่าที่น้องๆจะพอใจแล้วเราก็จะไล่ร่ำราบรรยากาศทุ่งบัวตองของปีนี้ไปนะครับนะคนเยอะมากเลยพร้อมหรือยัง นี่จะไปเอารถหรือว่ายังไงเนี่ย
ไม่ครับ
ไม่นะคือจะเดินกลับแล้ว
ไม่เดี๋ยวรอแม็ก
รอแม็กนะ รอแม็กไป เอ้า น้ำดื่ม
แล้วพี่นายไม่ต้องถ่ายรูป
คือต้องวอร์มไงอากาศหนาวมากไม่งั้นเราไปไม่ได้ไง
แค่ทำคอนเทนต์ครับ
คอนเทนต์นะมันเป็นคอนเทนต์ของเชฟแม็กเขาโอเคตามนั้นเลยครับ อยากดูสาวๆถ่ายรูปครับว่าเวลาเขาถ่ายรูปเขาทำยังไง ก็ดูพระเอกถ่ายรูปเขาดูพระเอกเด้อเวลาผู้ชายเขาถ่ายรูปเขายกแก้วอะไรก็ไม่รู้อะดูสาวๆเขาจะโพสรูปท่าสวยๆคือไม่เข้าใจคนถ่ายกับคนเป็นนายแบบกับนางแบบอะ กลัวคนไม่รู้ใช่ไหมว่าสันดานเป็นยังไง
ไม่เอาแค่นี้ขึ้นแล้วไม่เอา
พูดได้ครับมันเป็น action ครับจริงๆพวกเราเป็นคนดีครับทุกคน
ไม่เอาแค่แบบนี้
โอ้โหดูทุกคน ทุกคน ทุกคน ขึ้นครับนู่น พี่เคยขึ้นไปครั้งหนึ่งมั้งพี่จำไม่ได้เหมือนจะเคยขึ้นครับแต่ว่ามันนานแสนนานแล้ว
ทางนู้นใช่ไหม
ต้องมาย้อนอดีตหน่อยครับแต่ว่าไม่ได้ขึ้นกับน้องนี้นะครับขึ้นกับคนอื่น
ขึ้นเหรอ น้องไหนอีกแน่
ไม่บอกจ้ะพี่มีน้องเยอะจ้ะ นางเอกมีเป็นพันจ้ะ สวยมากนะครับเมื่อคืนเรามาจอดจุดนี้ครับแล้วเราก็ไม่ได้จอดนะครับมาวนรถเท่านั้นครับแต่ว่ากลางวันนี่คือไม่ให้จอดนะครับ บอกก่อนเผื่อใครมาเที่ยวแล้วตอนนี้คือ ดอกก็เริ่มโรยไปบ้างแล้วแต่ว่ายังคงความสดนะครับเพราะว่าที่นี่คือทุ่งบัวตองที่ขนาดใหญ่แล้วก็เป็นที่มีชื่อเสียงของแม่ฮ่องสอนนะครับ นอกเหนือจากนั้นนี่ดู
โอ้สวย
Information Center
เห็นนะ
รู้ไหม น้องม่อนจะไปเดินห้างหรือเปล่าเนี่ย
ใช่แล้วเดี๋ยวไปเดินห้าง
เดินห้างนะเดี๋ยวเราจะพาน้องม่อนลงไปที่เถียงนาครับเดินห้างครับ
เมื่อไหร่น้องก็เดินห้างนะ
เดินห้างชุดเข้ามากเลย ทำไมมีชุดปากกยอแบบน้องฟูอ่ะ
ไม่ได้เอามาให้พี่ภูก็เอามาอันนึง
หรอเดี๋ยวพี่จะให้น้องเดินล่อซุ้มอุโมงค์ดอกบัวตองนะครับนี่ คือปกติแล้วจะไม่ค่อยเห็นเวอร์ชันนี้ไงแต่มากับพี่ต้องได้ไง ดู น้องค่อยๆเดินเข้าไปในหาดในทุ่งบัวตองให้พี่ทีดิ เฮ้ยจริงๆอะทุกคนดูดิ เข้าไปเลยเข้าไปเลยเดี๋ยวพี่ตามไป คือเข้าไปข้างในผมไม่รู้ว่ามันจะเหลืองหรือว่าจะเขียวไงแต่ว่าเนี่ยดูดิเป็นอุโมงค์ซุ้มบัวตองครับดู แม่ น่าค้นหามากเลยครับอุโมงค์ซุ้มดอกบัวตองนะครับนู่นเดี๋ยวเราจะไปโผล่กันด้านบนนะครับไปดูวิวด้านบนบ้างนะครับดูวิวด้านล่างบ้างสลับกันไปกับ feel การเดินทางที่ผมบอกเลยเลยครับ นะคุ้มอยู่นะครับ น้องม่อนจ๊ะเป็นไงข้างบนสวยไหม
สวยมาก
ขึ้นไปแล้วขึ้นไม่เจอห้องน้ำครับทุกคนถอยมาใหม่เลย
บรรยากาศ เป็นอะไรให้น้องหลอดอุโมงค์
ก็บอกแล้วในรอบ10 ปีเพิ่งมาอีกครั้งหนึ่งไง นี่
พี่แน่เหนื่อยไหมพี่แน่
ธรรมดามากปกติพี่ขึ้นเขาสูงกว่านี้อีก
พี่ภูเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยค่ะ
เขาเป็นเด็กเป็นสาวชาวปากกยอจะมาเหนื่อยได้ไงอ่ะ สาวเมืองนี่ต้องระวังให้ดีม่อนระวังกิ้งนะ
ไม่รู้ ไม่กิ้ง20 โลน้องยังวิ่งได้เลยพี่แน่
จัดไป ผมเดินขึ้นมาบน จุดชมวิวที่สูงของทุ่งบัวตองครับ นี่ไง แต่ว่าโอ้โห เช้านี้อากาศดีครับเย็นๆไม่ถึงกับร้อนครับแต่ว่าเหนื่อยนิดๆนี่นะครับเหงื่อออกซึมๆ โอ้โหสุขภาพจิตสุขภาพกายนี่คือ มันต้องดี 100% นะครับ แต่นางเอกกับผมเนี่ยคือยังไม่มานะครับเพราะว่านางเอกก็คือจะแวะถ่ายรูปไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะเดินไปถึงจุดที่เป็นจุดหมาย ปลายทางนะครับวันนี้ แล้วก็จะได้บอกกล่าวคำล่ำลา ในจุดใดจุดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันสวยมากนะครับ อยู่ตรงไหนก็เหลืองหมดนะครับ แต่ว่าคุณจะมองทุ่งบัวตองทั้งดอย ในมุมล่างหรือมุมบนก็แล้วแต่นะครับ หรือว่าจะมองทั้งหมดเลยโดยที่ว่าเดินไปตามจุดต่างๆ มาตั้งทีครับมาตั้งไกลครับ ก็เก็บความรู้สึกแล้วก็ความสวยงามให้ได้มากที่สุดเนี่ยนะ ผมว่าเป็นเรื่องราวที่ดีเลยนะครับนะ รถเราก็จอดอยู่ไม่ไกลกับตรงที่จุดชมวิวด้านล่างนะครับ ทางก็มาไม่ยากนะครับ ถ้ามาจากขุนยวมก็ทางจะง่ายหน่อย แต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วคนมาจากเส้นนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น คนในพื้นที่หรือแม้กระทั่งคนที่อยาก มาในแนว adventure ก็มาแบบผมครับมาในเส้นหนองเขียวนะครับ ผมก็ มา ทำเรื่องราวให้ทุกคนได้เห็นนะครับ แล้วก็น้องๆที่มาร่วมเฟรมใหม่อย่างน้องฟูเนี่ยก็ไม่เคยมา adventure ครับผมนะครับ เพราะว่าน้องฟูเนี่ย บ้านเธอยังอยู่ในโซนที่ เป็นโซนชนบท ผมก็เลยอยากจะให้น้องได้แบบตื่นเต้นรู้สึกเร้าใจเพราะว่าบางครั้งประสบการณ์ชีวิตหรือแม้กระทั่ง การใช้ชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกัน เลยทำให้น้องแบบตื่นเต้นนะเช้าก็เจอเรื่องราวที่สวยงามแบบเนี้ยนี่คือ step ผมจริงนะ เดี๋ยวรอน้องขึ้นมาก่อนนะครับ ผมก็ใกล้จะถึงจุดชมวิวแล้วครับนักท่องเที่ยวก็คงยังเยอะอยู่นะครับ ก็เนี่ยเป็นอุโมงค์ของทุ่งดอกบัวตองจริงๆเห็นไหม โอ้สวยงามตามท้องเรื่องอย่างยิ่งครับลองดู บรรยากาศที่ผมถ่ายทอดทุกคนได้ชมเนี่ยคือ ถ้าเกิดปีหน้า ใครมีโอกาสแล้วอยากจะมาก็ลองมาดูครับไม่ผิดหวังนะครับ ปีนี้คือปีแห่งการท่องเที่ยวแม่ฮ่องสอนครับ แต่ปีหน้าจะได้เจอผมอยู่ที่นี่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ นะครับ ดู โซนที่ผมมาเป็นไง นี่ นะ นี่โอ้โห ลอดอุโมงค์ทุ่งดอกบัวตองครับนะ แล้วก็ถึงจุด ที่เป็นด้านบนแล้วนะครับทุกคน คุ้มค่ากับการรอคอย กับสิ่งที่เรามารอเมื่อคืน มันอาจจะดูตื่นเต้น แต่มัน โคตรมีความสุขเลย เวลาได้ไม่เห็น เรื่องราวที่สวยงามตามท้องเรื่อง นะในช่วงที่ เรามาถึงจุดหมายปลายทางแล้ว นี่คือผม อันนี้ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางครับ และนู่นคือทะเลหมอกโอ้โหสวยมาก ไกลนิดนึงครับ แต่สวย เราดูนางเอกเราครับว่าจะเหนื่อยขนาดไหนครับนะ มาแล้วมาแล้ว คือมากับสาวๆอย่างเงี้ยสาวๆก็บ่นว่าเราแก่เราเรียกเราลุงอย่างนั้น เรียกผู้เฒ่างั้นแต่ดูผู้เฒ่านี่ขึ้นก่อนครับ นี่
แค่นี้ถึงแล้ว
มารอเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยทำอะไรกันอยู่
แวะถ่ายรูปอยู่
ดูเห็นทะเลหมอกด้วยอ่ะเดี๋ยวจะไปลงไปข้างล่างแล้วก็จะกลับมาเนี่ยช้าจังเลยเนี่ยหิวข้าว จริงนู่น ให้พักก่อนครับสาวๆเหนื่อยครับก็เดี๋ยวเบรกแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวเราก็จะลงไปข้างล่างครับนะ คือตรงนี้มันจะเป็นทุ่งดอก อยากดักนั่งสิท่า ระวังชิงช้าพังนะจ๊ะน้องม่อนพี่ไม่มีปัญญาซ่อมให้เขานะพี่ยิ่งไม่เก่งอยู่ มาดูสาวปากกยอเล่นชิงช้าครับ เป็นไงบ้างน้อง ฟู
สนุกค่ะ
เหนื่อยไหมจ๊ะ
อะไรนะคะ
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
ถ้าเหนื่อยบอกนะจ๊ะหลังพี่ยังว่างอยู่จ้ะรอคนมาขี่นะไม่มีขี่สักคนเลยช่วงนี้ห่างหายไป2 ปีแล้ว <laughs> ตัวเล็กครับนะน้องฟูก็คือน่าจะไม่ยากสำหรับผมนะผมเคยแบกมาคนหนึ่งครับนะ <laughs> ใครม่อนใครพี่แบกใครอยู่ไม่รู้เชื่อ จำไม่ได้แล้วแต่ตอนนี้เริ่มจำได้แล้วนะเดี๋ยวโทรศัพท์ตามมาทันทีเลยถ้าผมพูดไปอย่างนี้น้องเข้ามาดู แล้ว ทำอะไรอยู่เนี่ย
อะไรกำลังชมวิวอยู่ค่ะ
มายืมแอคมายืนทำอะไรเนี่ยเห็นหนุ่มๆไม่ได้เลยเนี่ย คือเข้ากล้องเลยดิ
อะไรยังไม่มีเลยเพนแน่
นะน้องม่อนผมยังเป็นสาวสวยแล้วก็เป็นน้องที่ดีอยู่ครับนะพี่ชายดุก็อย่างนี้แหละไม่กล้ามีแฟน น้องม่อนจ๊ะ
ค่ะ
มากี่ครั้งแล้วจ๊ะเนี่ย
มาบ่อยมากค่ะ
นะน้องฟูมาครั้งแรกแล้วมากับใครอะไม่ได้มากับพี่เลยสักครั้งอะ
ก็มากับพี่แน่นั่นแหละ
อะไรมากับพี่ครั้งแรกมากับพี่แหละ มาครั้งหนึ่งดีกว่ามากับน้องหยก
มาครั้งหนึ่งกับน้องหยก
น้องหยกวันนี้ติดธุระ
ติดธุระ
ไม่งั้นได้เห็นน้องหยกเลยเพราะน้องหยกก็คือมากับน้องแป้งงวดที่แล้วนะ
ใช่
นะ
อดแล้วพี่แน่
แต่ว่างวดที่แล้วเราก็มาไม่ทันเราไปภูชีเพอนะครับวันนี้เรามาที่นี่เลยทุ่งดอกบัวตองเลย
ใช่
แล้วที่นี่สูงจากระดับน้ำทะเลเท่าไหร่จ๊ะ
1,600 เมตรค่ะ
1,600 เมตรนะ
ใช่อยู่ตำบลแม่อูคอ อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ห่างจากอะไรนะตัวเมืองอำเภอขุนยวม25 กิโลเมตรค่ะ
ห่างจากตัวเมือง25
ใช่
กิโลเมตรก็ถือว่าไม่ไกลนะ
ใช่ เนื้อที่ก็ประมาณ500กว่าไร่อะเพื่อนเนี่ย
นะแน่นักวิชาการมาครับทุกคน
จริงๆใครอยากมาเที่ยวก็เชิญได้นะคะ
นะ
ตำบลแม่อูคออำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
นี่แหละต้อง
พิชิต 1,864โค้งค่ะแม่เนี่ย
นั่นแหละถูก
ต้องใจถึงแล้วก็มาเลยค่ะ
ใจถึงพึ่งได้ก็พี่แหละอยู่ที่นี่เลยอ่ะไม่ไปไหนเลย2ปี 3 ปีแล้วเนี่ยแต่อยู่5
อยู่ตลอดเลยใช่ไหมคะ
ปีก็เพราะน้องฟูเนี่ยจ้ะ <laughs> พี่พูดเล่นนะจ๊ะน้องฟูอย่าเพิ่งตกใจนะ
พี่ฟูบอกค่ะ
พี่ชอบรับน้องนางเอกอย่างเงี้ยจ้ะขู่ให้กลัวก่อนแล้วก็จะเห็นความดีของพี่ที่อุตส่าห์พี่หลอกมานะจะได้เห็นความ
ไม่พี่ฟูไม่พูดอะไรนอกจากคำว่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ น่ารักมากน้องฟู นะฟูพักให้ล่มๆก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปข้างล่างต่อเดินเล่นให้เต็มที่นะครับอยากกลับอะไรก็บอกพี่แน่คะน้องอยากกลับนะแต่วันนั้นพี่ไปที่บ้านน้องน้องก็ต้องพี่แน่ เต็มที่เหมือนกันนะจ๊ะ
ไม่พี่ฟูบอกว่าวันนั้นน้องไปไหนเลย
น้องจะไม่บอกให้เรารู้ครับว่าน้องจะไปไหนมาไหนเลยครับทุกคนระวังให้ดีครับน้องฟูเข็ดแล้วครับ <laughs> เมื่อคืนนะน้ำตาจะไหลเมา รถ
เมารถค่ะ
<laughs> เมารถ จะร้องไห้
ไม่ได้โค้งมันเยอะหรือเปล่าเมื่อวาน
คือรับน้องไงรับน้องใหม่ไงต้องขู่ให้กลัวก่อนจ้ะประมาณนั้นเลย โอเคเดี๋ยวตามสบายจะถ่ายรูปก่อนสาวๆเดี๋ยวเจอกันนะครับข้างล่างใครเห็นสาวๆเดินมาบ้างนะผมยังไม่เห็นเลยเนี่ยน่าจะเห็นแต่หัวแป๊บๆทุกคนเห็นไหม นู่น ยังไม่มา <laughs> สาวๆกำลังเพลินกับการถ่ายรูปอยู่ครับ โอ้โห คือไม่อยากจะเห็นหน้าตัวเองหน้าตัวเองยังไม่ล้างไงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ก็ ไปเที่ยวกันหน้าสาวๆนี่คือคงจะดูดีเหมือนกันเนาะ สาวๆล้างหน้ากลางคืนกับตอนเช้า <laughs> แต่ในตัวนี้คือไม่ล้างเลยเดี๋ยวจะเทียบให้ดูครับว่าหน้าใครจะ สดกว่าใคร <laughs> นะน้องกำลังมาแล้วครับ เดินอ้อมนี่มานะครับอ้อมโค้งนี่มาแล้วนะครับ ตอนนี้น้องๆเดินลงมาถึงด้านล่างครับ ไม่ทราบว่าไปถ่ายสะดุดถ่ายตรงไหนเนี่ย นานมากเลยเนี่ย ยังไม่กินข้าวเลย ฮะ
เป็นจุดที่เนี่ย
ระวังรถระวังรถทุกคนระวังรถระวังรถเยอะมากตรงนี้
เขาเดินมา
ฮะ
คือมาเยอะเนาะ
ครับเดี๋ยวไปคลิปตรงนู้นดีกว่า เอาสวยๆแบบบอกเรื่องราวการเดินทางในค่ำคืนที่เรามาเจอดีกว่านะ
เจออะไรบ้างนะแม่แน่
จะเจอคนเมาอ่ะจะมีจุเมาโค้งจ้ะ
เมาโค้งหนึ่งอ่ะยาง
ยางรั่วสองจ้ะ
แบนหนึ่งโอ้ยสอง
เช้ามีคนแห้งจ้ะ น้องม่อนจ้ะ
ไม่ใช่หรอ
คือไม่อยากให้เห็นหน้าตัวเองเลยตั้งแต่เมื่อคืนมันยังไม่ได้ล้างหน้าเลยอ่ะ น้องม่อนทำไมไม่เรียกพี่ไปล้างหน้าเลยจ๊ะ
เรียกเพื่อนแน่แล้วไงตี 5เพื่อนแน่ไม่ตื่น
คือพี่ก็กำลังขาดหลอดนีออนน้องม่อนไปหลอดนีออนให้พี่ได้จ้ะ
เพื่อนแน่ก็บอกอุกอักอักอะไรก็ไม่รู้เสียงอ่ะ
เอาเรามีใครอบอ้างกว่าเมื่อคืน โอ้นาถึงแล้ว อันนี้คือก็อีกหนึ่งไฮไลท์นะ
ใช่หนึ่งไฮไลท์ก็คือจุดชมวิวแบบ360 องศาเลยตรงเนี้ย
เราตอนนี้360องศานะครับม่อนบอกเดี๋ยวเราไปชมวิวแล้วก็เราก็จะล่ำลาบรรยากาศตรงนี้ไปนะครับ เดินขึ้นมาตรงจุดชมวิวที่เป็นด้านบน360องศาแล้วครับ ก็
สวยไหมพี่แน่
ถูกใจมากเลย สวยมากนะครับวิว
วิวหลักล้านอะไรเนี่ย
วันนี้วิวมีแต่คนครับ <laughs> กระทุ่งบัวตองครับนะ คือมันใกล้จะหมดฤดูการท่องเที่ยวแล้วไงทุ่งบัวตองต้องมารีบเก็บก่อนปีนี้คือปีแรกไงอยู่แม่ฮ่องสอนมาหลายปีแล้วไม่เจอไง อันนี้คือมาแล้วนะครับ ทุกคน หายคิดถึงทุ่งบัวตองแล้วแต่ก่อนไปภูชีเพอนะครับ อ่ะยังไงสบายใจไหม
สบายใจมากค่ะ
น้อง
เดือนหน้ามันก็เริ่มเหี่ยวแล้วเนี่ย
น้องฟูโอเคนะ
โอเค สวยไหมคะกับการมาทุ่งบัวตองครั้งแรก
พี่ไปแล้วนะ
ค่ะ
นะจะมากับพี่ไหมปีหน้า
มา
แต่พี่ไม่มาด้วยแล้วจ้ะ
โอ้โห ทำไมอย่างนั้นล่ะพี่แน่
เพราะว่าพี่อาจจะไปที่อื่นแล้วจ้ะเพราะพี่ต้องเดินทางไปต่างประเทศแล้วจ้ะ พี่มีเวลาอยู่ประเทศไทยแค่ช่วงนี้แล้วจ้ะ โอเคนะครับก็เดี๋ยวล่ำลาไปกันวันนี้ไปขอบคุณน้องม่อนนะครับน้องฟูที่มาเป็นสาวงามตามท้องเรื่องให้กับเราแล้วก็เชฟแม็กน้องยุทธตอนนี้ไปเอารถมอเตอร์ไซค์ครับซึ่งยางรั่วอยู่ที่หนองเขียวนะครับแล้วก็พี่ทำกลับไปก่อนแล้วนะครับหวังว่าทุกคนคงชอบแนวการเดินทางครั้งนี้ครับก็จริงๆผมก็จะเข้าป่าเข้าดงเข้าลือ นะครับวันนี้ขอพา สาวๆเข้ามาอยู่ในดงดอกไม้บ้างนะโอเค ตามสบายครับเก็บภาพเรื่องราวความสวยงามของน้องๆได้เลยครับที่เหลือคือการเดินทางของผมต่อนะครับว่าผมจะไปไหนรับรองว่าสุดอีกแล้วนะเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับไปแล้วครับ อ๋อเพื่องาช้าง โอ้โหพี่เขาลองด่าเราอะ พี่เขาด่าผมทุกคนเอาแล้วเว้ย ว่ามาจากที่ไหนครับเนี่ย
เรียบร้อยแล้วค่ะหัว
ปทุม เด็กกรุงเทพเด็กปทุมใกล้กันโอเคไว้คุยกันคราวหน้าไว้เจอกันที่กรุงเทพครับ <laughs> โอเคนะ คุยกันเล่นๆนะครับนี่